รือต่างกัน ต่างกันยังไง ความสูงนี่ใบเล็กกว่า แล้วอะไรอีก
ตูนนะ
มีอะไรอีก
เขาถามเด็ก
มีคนถามอ่ะคือตายก็คืออย่างก็ ตูนมีอย่างแฮม
บอล
บอลตูนกับบอลนี่ดูอย่างใด
ไม่รู้ คนหนึ่งเป็นตลกคนหนึ่งเป็นนักร้อง
ดูใบ แม่นอ่ะดูนะครับ หรือว่ามันก็ภาษากลางของออดิบ กินได้ บักคัน
แต่มันจะมีอันหนึ่งที่
หากินแล้วตาย
ส่วนบอลเล่นตลก
คันไม่ใช่เหรอ
อันนี้ที่แม่ทาเมื่อก่อนมีเมนูนึกว่าสลัดแม่ทาจะถูกเอาใส่ในสลัด มันจะเหมือนฟองน้ำมันจะแบบ
บอล
แคบๆเอากินกับ
บอลต้องเอาไป
ตำมะม่วงส้มตำชนิดนี้บันบักคันนะจำไว้ดูลักษณะใบ จริงๆต้นเขาใหญ่ได้ ต้นมันสูงท่วมหัวเลยนะถ้าได้อาหารดีๆ ใบเขาจะสี เขียวอ่อน ดูแบบ มันๆหน่อยดูบนท้องว่าเขียวดูแบบไม่ได้เขียวจัดมาก
แล้วก็ใบใหญ่กว่า
ก้านจะสีอ่อน ออกแบบเขียวอ่อนๆ อันนั้น เป็นตระกูลบอนตระกูลจริงๆแล้วมันคือต้นเผือก
บอล
เคยกินไหมเผือกทอด ต้นเผือก เผือกมันก็จะสีเข้มกว่า ต้นสูงแล้วดูมันจะมีความสีแดงนี่ข้างใต้
มันแดง
มันจะออกแดงๆลักษณะดูความเขียว แล้วตรงกลางเขาก็จะสีแดง ออกสีแดงๆดำๆช้ำๆเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆก็ได้
น้องนี่ในเกรดสี่ป่ะ
มันก็จะต่าง อันนี้ดูให้ดี เดี๋ยวจะเลือกผิดมากิน อันนั้นอะคัน กินดิบบ่ได้
ต้องเอาไป
ต้องไปทำให้
จ้วม
ทำเป็นเมี่ยง
เอาทำเป็นเมี่ยง
บ้านผมเรียกว่าเมี่ยงขิงเพราะว่ามันมี
โอ้อันนี้แบบเดี๋ยวมาแลกเปลี่ยนกันเนาะเท่มากเลยเมนูเนี่ย